สวัสดีจ้าเพื่อนๆ ทักทายกันแบบ เงียบเงียบเงียบนะ เดี๋ยวแมวข้างหลังจะตื่น <laughs> คุยกันแบบเงียบเงียบวันนี้แพทกินอะไร ห่อหมกหน่อไม้ กับผักมีแค่นี้แหละขี้เกียจทำกับข้าว กินแค่นี้ข้าวเหนียวก็ไม่มีขี้เกียจนึ่ง กระเทียม ได้กระเทียมมาจากตลาดนัด ใหญ่มากเลยกระเทียมอะแกะไงเนี่ย เหนียวใช่ <laughs> กระเทียมสดอะอยากรู้ว่ามันอร่อยไหม ซื้อมากิน ดูดิ สดๆเลย กระเทียม กินแล้วต้องแปรงฟันด้วย ปากเหม็น กินกระเทียม ปากเหม็นเผ็ด กระเทียม ใหญ่ ต้องกินกับแหนมอะกินกับหมกหน่อไม้ อืม โอ้ย ติดคอ น้ำเนิ้มว่ามือกินเห็ด เป็นไงกันบ้าง มาคุยเรื่องดราม่าดีกว่าดราม่าจากคลิปที่แล้ว กับธนากับ KEVIN แพทปล่อยผม ไม่ได้รัดผม อือหือบางคอมเมนต์นี่ คอมเมนต์เดือดมาก ก็คือ กระเทียมสดอร่อยเนาะ เผ็ดดี ไว้ผมแก่บ้างอะ ยาวไปไม่สวยตัดสั้นเลย นู่นนี่นั่น เกริ่นกับท่านนะแต่ทำคลิปแล้วนะ เชื่อไหมถ้าฉันไม่ได้รัดผมเลยนะ ฉันปล่อยผมเนี่ยนะเดี๋ยวทัวร์ลงฉันแน่รับรอง จริงด้วย คาดไม่มีผิดทัวร์ลงแพทเต็มเลย <laughs> ดูสกปรก ซกมก ดูหยาบไม่เป็นผู้ดีเลย เพื่อนเนี่ยดูดีกันทุกคน คนมาออกช่องดูดีทุกคน ยกเว้นเจ้าของช่อง <laughs> หยาบ ดูไม่เป็นผู้ดี อะไรอีกอะ มีโทรศัพท์เครื่องเดียว มีหลายเครื่องเนี่ยเอามาเปิดดูแล้ว มันถ่ายคลิปอยู่ก็เลยมาเปิดไม่ได้ จำไม่ได้หมด ที่คอมเมนต์อะไรบ้าง คอมเมนต์ดีๆก็มี อันนี้ขอพูดเรื่องคอมเมนต์ดราม่าก่อนนะ คอมเมนต์ดีๆน่ารักน่ารักก็ขอบคุณมาก ขอเขาพูดคอมเมนต์เดือดๆ ขอคอมเมนต์เดือดๆสุดๆผุดๆ เพียม คอมเมนต์บางคอมเมนต์ก็ เสียให้ตีกัน ยุแยงแต่แทงรั่ว เสี้ยให้ทะเลาะกัน แล้วให้มีปัญหากัน คอมเมนต์มาได้ มาคอมเมนต์ก็คอมเมนต์ว่า ธนามีช่องไหม ไปทำช่องตัวเองดีกว่า มาออกทำไมช่องนี้ ถ้าไปทำช่องตัวเองจะไปติดตามดูหรือเปล่า แต่ละคอมเมนต์เนี่ยนะ ช่างเซาะ ช่างเสี้ย เก่งมาก กระเทียม นามีช่อง ช่อง YouTube ของนางเอง ทำด้วยกัน ลงสองช่อง บางทีก็ แพทก็ไปอยู่ช่องธนา ธนาก็ถ่ายแพทลง ชื่อช่องธนา ธนา USA ใช่ไหม ภาษาไทย ถ้าจำไม่ผิด เดี๋ยวจะใส่ลิงก์ไว้ให้ใต้วิดีโอ เวลาลงไปดูได้ ใต้คอมเมนต์ ใส่ลิงก์ให้ช่องธนา ไอ้พวกชอบเสี้ย ชอบตีให้คน คอมเมนต์ให้คนตีกัน ทะเลาะกัน คอมเมนต์ ไอ้พวกไม่สร้างสรรค์เนี่ยนะ ไม่เป็น ไม่ว่า ไม่เป็นไร คอมเมนต์ คอมเมนต์ไป แต่ให้ทำ ให้พยายามทำไป ไม่สำเร็จหรอก แพททำช่องมา 5-6 ปีแล้ว ทำ YouTube เนี่ย แข็งแรงทนทานอย่างหนาตาช้าง ขุด ตอกเสาเข็ม ฝังแน่น รับรองไอ้พวกเสี้ย พวกแซะนี่ไม่มีได้สั่นคลอนเนี่ย แข็งแรง ไม่มีผล อาทิตย์ ตื่นเหรอ ฉันปลุกเธอเหรอ ฉันเสียงดังเหรอ ทำให้เธอตื่น ขอโทษ ฉันขอโทษนะ ฉันใส่อารมณ์ไปหน่อย ฉันกำลังเมามันเรื่องดราม่าคอมเมนต์ ฉันก็เลยใส่อารมณ์ทำให้เธอตื่น นอนต่อไป เดี๋ยวก็เสร็จแล้วลูก ขอเสี้ยอีกหน่อย <laughs> ขอพูดอีกหน่อย <laughs> ธนาก็ทำ YouTube อ่ะ พักใหญ่แล้ว ทำมาพร้อมๆ กัน แต่ธนาเขาไม่ค่อยได้ลง เขายุ่งบ้างอะไรบ้าง เขาก็นานๆ ลงที ไม่ลงบ่อยเหมือนแพท แพทลงบ่อย แต่ส่วนใหญ่ยางอะจะมาออกช่องแพทก็ลงด้วยกัน เออ อิ่ม ขนาดไม่กินข้าวยังอิ่มเลย คิดดูดิอ่ะ นั่ง ขึ้นไปนั่งเนี่ย นั่ง แมวตัวนี้ชอบนั่งข้างล่าง เหมือนหมา ลูลูชอบนั่งบนโต๊ะ เอาตัวนี้ถ้าจะขอกินนี่นั่งข้างล่าง ไม่มาวุ่นวาย ตัวนี้มีมารยาทหน่อยเนาะ กินเหรอปลาร้าน่ะ วันนี้มาพูดเรื่องดราม่า เวลาทำงานอยู่คอมเมนต์มันดังขึ้น ถ้ามีเวลาก็แอบดู YouTube อะ แอบดูคอมเมนต์ อ่านบางคอมเมนต์นี่เดือด ทำงานอยู่นี่เดือดเลยนะ คอมเมนต์มาได้ อยากจะอัดคลิปสวนอยู่นะเนี่ย คนเขารักกัน ทำคลิปด้วยกัน กินด้วยกัน มีความสุขด้วยกัน อิจฉา ทำใจไม่ได้ มาคอมเมนต์ ให้แยกช่องไปทำช่องต่างหากเลย ก๊อปชื่อไปแล้ว มันดูคลิปนี้นะ เดี๋ยวจะส่งใส่ลิงก์ให้ ใส่ลิงก์ช่องฮานา แล้วไปตามดูนะ แพทก็ไปอยู่ช่องนู้นอีกอะ ก็หนีแพทไปพ้นอยู่ดีอะ ไม่อยากดูแพทก็ต้องดูนะ เพราะก็ต้องออกด้วยกัน เป็นคู่หูดูอี้ดูแอ ไม่เห็นที่ช่องแพทก็ ไม่ดูช่องแพทก็ แพทก็ไปโผล่ช่องฮานา แพทก็ไปตามหลอกหลอนอยู่ช่องนู้นเหมือนกัน <laughs> คนเขาเป็นเพื่อนกัน ทำคลิปด้วยกัน กินด้วยกัน เที่ยวด้วยกัน อย่ามาสร้างความร้าวฉาน ไม่สำเร็จ เข้าใจไหม หมด วันนี้กินผักหมดเว้ย เพื่อนดูสิ คอมเมนต์ดีๆ น่ารักน่ารักก็มี วันนี้ มีเยอะแยะ แต่ขอพูดถึงส่วนเล็กๆหน่อย เพราะส่วนเล็กๆนี่ปี๊ด อ่านแล้ว คันไม้คันมือคันปาก อยากจะจับกล้องมาอัดวิดีโอ สวนกลับ วันนี้ไปแล้ว แฮปปี้แล้ว ดีใจแล้วได้สวน คอมเมนต์แรงๆได้ คอมเมนต์ได้ แต่เวลาแพทมาพูด แพทเวลาพูด เวลาแพทไว้ไปตอบคอมเมนต์แรงๆ พูดแรงๆ ก็ต้องรับให้ได้ เพราะตัวเองแรงมาเราก็แรงไป ตัวเองหวานมาเราก็หวานไป ดีมาเราก็ดีไป ใช่ไหม เวลาคุณคอมเมนต์แรงๆมา ฉันก็ตอบไปแรงๆ คุณก็ต้องรับให้ได้ด้วย เออ ไม่ใช่ว่าคุณแรงได้คนเดียว คนอื่นห้ามแรง ฉันขาใหญ่ ฉันแรงได้คนเดียว พอโดนสวนกลับหายเงิบ หาว่าเราแรง ไม่ใช่ คุณต้องดูตัวคุณก่อนด้วยว่าคุณก็แรงไม่พอ ไม่น้อยไปกว่ากัน จริงไหม ฉะนั้นต้องเปิดใจให้กว้าง คิดจะแรงแล้วต้องใจกว้าง ถ้าคิดจะแรงแล้วก็ต้องเป็นคนที่ใจกว้าง แล้วก็ยอมรับทุกความคิดเห็นเหมือนแพทเนี่ย แพทนี่ไม่ยอมรับนะทุกความคิดเห็น แต่ขอตอบกลับ แต่ก็ยอมรับ อ่านได้ยอมรับ ไม่บล็อกไม่อะไรหรอก ไม่บล็อกไม่อะไร เฉยๆ อ่านไป แต่ขอตอบกลับ ตอบกลับแล้วก็หายกัน เจ๊ากันไป <laughs> ไปละ ติดตามแพทแล้วก็ดูแพทเรื่อยๆนะจ๊ะ เพื่อนๆ มีอะไรที่เด็ดๆให้ดูตลอดเวลาแหละ เรื่องดราม่า เรื่องสร้างเรื่องดราม่า เรื่องอะไรเงี้ย ถนัดเก่ง ไปดีกว่า เดี๋ยวมาเม้าท์มอยใหม่ วันนี้ไปแค่นี้แหละ วันนี้รัดผมเรียบร้อยนะจ๊ะ <laughs> แล้วก็ดูแบบโชว์นมหน่อย เต้านมนิดนึง ดูก็ไม่เป็นชาวบ้านๆ ไม่ใช่คน ไม่ใช่ผู้ดีอยู่แล้ว เหมือนคอมเมนต์บอกไม่ใช่ไม่มี ไม่เป็นผู้ดี ก็ไม่ได้เป็นผู้ดี ไม่ได้ไม่เกิดในตระกูลผู้ดี ก็ถูกต้องแล้ว ไม่เถียง เอา เดี๋ยวจะมีต่อ เดี๋ยวคุยเสร็จแล้วมันจะเป็นครึ่งชั่วโมง มันจะเยอะไปละ ไว้เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะเพื่อนๆ ลาไปก่อน ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ทั้งคอมเมนต์ดีและไม่ดี ขอบคุณทุกความคิดเห็น ทุกๆอย่างที่แสดงออกมา เอาไว้เจอเรื่องดราม่า เรื่องอื่นถัดไป เรื่องผมจบกันแค่นี้ บ๊ายบาย